สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek ด้วยนะวันนี้อยู่กับนดุดและ Hongmi Red Rice นะจ๊ะอ๋อตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวกลางๆนะไม่ถึงกับประหยัดไม่ใช่ตัวใหม่อะไรนะฮะตอนนี้เริ่มมาเนี่ยจะเสียเวลาทำไมมาเล่นเกมกันนดุดกันเลยดีกว่านะฮะเอาละฮะตัวนี้เกมนี้ชื่อว่า Modern Combat ฮะทุกท่านรู้จักกันเป็นอย่างดีฮะ โหลดเร็วโคตรนะฮะมาถึงก็เปิดเกมก่อนเลยฮะเอาชัวร์ นี่ฮะก็เป็นสเปคเดียวกับ W200 นี่แหละฮะแต่ว่าพออยู่ในมือของ Xiaomi แท้ๆนะฮะ MIUI หรือที่เขาเรียกว่าหมีอุยหรือไม่ใช่ดิต้องเรียกว่าหมี UI ดิฮะ หมียูมีมี่เนี่ยฮะมีแล้วก็ UI เนี่ยฮะว่าของแท้เนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงบ้างนะฮะแม้ว่าจะสเปคใกล้เคียงเรียกว่าใกล้เคียงกับ W200 ดีกว่า CPU ตัวเดียวกันอะไรตัวเดียวกันเนี่ยแต่ว่าเขาก็มีจุดเด่นของเขานะเพราะว่าซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยมันเทพไงฮะเดี๋ยวมาดูกันมันเทพไงก็เหมือนเดิมฮะบินไปที่ชายหาดเคยรู้ไหมฮะมันมาทำอะไรไม่รู้ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะบุย อย่ายิงกันครับอย่ายิงกัน นี่นะนี่นะ ก็ประมาณ W200 นี่แหละฮะไม่ได้ อะไรมากมายนักนะฮะ หมายถึงว่าความลื่นไหลนะ แต่ก็คือเล่นได้ปกตินี่แหละฮะไม่มีอะไรก็เล่นได้แต่ถามว่า จากสัมผัสเนี่ยถ้าเกิดว่าถามนดุก็คือโอเค อยู่ใน เกณฑ์ ดีนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้นะฮะ จะสอนนิดนึงแล้วกันนะฮะถือว่าอย่าเรียกว่าสอนแล้วกันเรียกว่าบอกแล้วกันนะฮะเมื่อกี้เนี่ยนดุไปใช้เมมปลอมฮะด้วยความขี้งกฮะขี้งกก็คือไปซื้อเมมปลอมๆมาใช้อันหนึ่งนะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูว่าเหมือนจริงมากนี่ไงฮะ เหมือนโคตรนะฮะ Kingston มาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วไอ้เมมปลอมเนี่ยส่วนใหญ่ก็สังเกตระดับหนึ่งง่ายๆก่อนนะฮะก็คือจะมีกระดาษอยู่ข้างหลังแบบนี้ฮะนี่ฮะจะมีให้กับกระดาษติดอยู่นะฮะแต่ก็ไม่แน่นะบางทีก็เป็นชื่อร้านนะฮะตอบไม่ได้หรอกจริงๆดูยากฮะเมมจริงเมมปลอมมันปลอมโคตรง่ายฮะใครมันจะไปดูออกฮะมันปลอมง่ายมากแต่ว่าจะบอกทุกคนว่าซื้อแท้เนี่ยก็เลือกร้านที่เราไว้ใจได้หน่อยอะไรหน่อยนะฮะก็เมื่อกี้ใช้เมมปลอมตัวเนี้ยในตัวเนี้ยเมมปลอมเนี่ย run ไม่ขึ้นสักอย่าง install ก็ไม่ได้เด้งออกหมดแต่มันขึ้นว่าใช้งานได้นะโอ้ยห่วยอย่าให้พูดเลยนะฮะใช้เมมแท้ก็คือดีขึ้นมาตาเห็นเลยฮะแหมเป็นไงฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเจ้า Xiaomi เนี่ยนะฮะหรือว่าตัว Hongmi Red Rice ตัวนี้เนี่ยมันมีความพิเศษอะไรอีกนะฮะพูดเรื่องกล้องเลยดีกว่าจะโฟกัสได้ นะฮะภาพที่กล้องหลังเนี่ยจะค่อนข้างดีกว่าW200 อยู่ระดับหนึ่งนะฮะค่อนข้างทำได้ดีนะฮะหรือการโฟกัสระยะใกล้เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะฮะโฟกัสเดี๋ยวเราปิดแฟลชก่อนดีกว่าไหมนะฮะ เราปิดแฟลชละหนึ่งนะครับมันจะมีเป็น auto focus คือหมายถึงว่าเราถือปุ๊บมันจะ auto ให้เลยฮะ นะฮะเรียบร้อยเห็นไหม auto ให้เรียบร้อย เนี่ยฮะเดี๋ยวดูการ auto focus นะฮะของตัว Hongmi นะฮะ นี่ฮะแป๊บนึงมันก็จะล็อกให้ฮะ พอเราถอยแป๊บนึง สักนึงก็จะล็อกให้แต่จริงๆถ้าเกิดมันไม่ล็อกให้ก็ไม่ต้องซีเรียสฮะนี่ฮะล็อกให้ละยังไม่แตะเลยเนี่ยฮะก็ล็อกให้ละเรียบร้อยก็ชัดดี นะฮะชัตเตอร์ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ รวดเร็วนะฮะ นี่ฮะเป็นไงบ้างโอเคนะฮะโอ้โหภาพคมมาก นะฮะ ก็ภาพค่อนข้างจะคมมากนะฮะผ่านไปได้ยอดเยี่ยมมากๆกล้องหลังยอดเยี่ยมมากแต่หมายถึงว่ากล้องหน้าเนี่ยจะแพ้ W200 นะฮะ Hongmi เนี่ยไม่เคยเน้นกล้องหน้าเลยนะฮะดังนั้นก็คืออยู่ในเกณฑ์โอเคถ่ายได้นะคือดูรู้เรื่องไม่มืดไม่ดำอะไรนะแต่ว่าจะไม่มีวันชัดเท่า W200 อย่างแน่นอนนะฮะกล้องหน้าเนี่ยต้องยอมรับว่าสู้ W200 ไม่ได้นะฮะอีกตัวหนึ่งที่นัดดุจะบอกว่ามันอ่านสเปคจากกระดาษไม่ได้นั่นก็คือฮาร์ดแวร์นะความสุดยอดมันอย่างหนึ่งก็คือกระจก touch screen ฮะกระจก touch screen ของรุ่นนี้เนี่ยนัดดุสัมผัสได้เลยฮะถึงความมีคุณภาพสูงของมันเนี่ยนะฮะคือปรับปุ๊บเนี่ยไปคือตรงนี้มันเป็นเรื่องของสัมผัสฮะสัมผัสแบบนี้คุณไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ด้วยสเปคอะฮะอ่านตัวหนังสือไม่รู้หรอกคือ touch screen เขาดีมากฮะแต่ละพุ่งแต่ละพุ่งนะฮะเขาใช้ของดีอะฮะแล้วมันแตะแล้วมันไปเลยอะมันพุ่งเลยพุ่งเลยอะสุดยอดมากนะฮะทำได้ดีมากสำหรับตัวของฮาร์ดแวร์ยอดเยี่ยมมากๆฮะแต่ว่าตัวนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้ใส่ชิปเสียงอะไรมาเป็นพิเศษนะฮะคราวนี้มาดูดีกว่าว่าเจ้าตัว MIUI เนี่ยนะฮะมันมีความพิเศษอะไรก็จะเห็นว่ามีคำว่าธีมฮะธีมเนี่ยฮะก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะฮะธีมเป็นเหมือนกับเป็นลูกเล่นนะฮะของตัว MIUI เขานี่ก็สมัยก่อนเลยนะฮะปลดล็อกแบบนี้ถ้าใครหลายๆคนอาจจะจำได้นะฮะก็สำหรับชาว Android ก็คงจะคุ้นเคยอยู่กับการโหลดธีมหรือธีมเนี่ยมาใช้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าการจะเข้าไปโหลดได้จะต้องมี Xiaomi Account ก่อนนะฮะซึ่งนักดูก็มีนี่แหละฮะก็โหลดมาแล้วก็ใช้กันไม่มีอะไรหรอกฮะขำๆอันนี้ให้ดูเฉยๆแล้วกันนะฮะว่าเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งเลยนะฮะที่มันน่าจะเห็นได้ชัดนะฮะก็คือมันไม่มี App Drawer ฮะก็คือไม่มี ที่กดแล้วแอปมันจะเยอะๆฮะเขาเรียก App Drawer คือนั้นดูก็แปลเป็นไทยไม่ออกนะฮะประมาณนี้นะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างอื่นดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจอีกนะฮะดูเบราว์เซอร์นะฮะความรวดเร็วเดี๋ยวเราเข้าเว็บนี่แหละฮะ miui.com นี่แหละฮะก็รวดเร็วดีลื่นไหลดีนะฮะสำหรับ MIUI ใครที่อยากจะเล่นนะฮะตัวนี้ ROM ตัวนี้เนี่ยก็เข้ามาดูได้นะฮะตามที่ต่างๆเลยนะฮะในนี้เลยนะฮะดาวน์โหลดเนี่ยนะฮะก็เข้าไปเลยว่ารุ่นไหนมีบ้างนะอย่าง THL ก็มีอยู่แล้วนะฮะหลายๆรุ่นก็มีนะฮะบางคนก็ port มาลงเยอะแยะเนี่ยฮะ Nexus เนี่ยฮะ ก็มี MIUI ให้เล่นเยอะแยะเลยนะฮะ HTC นี่ไหมฮะเราก็เป็นคนทำ ROM มาก่อนนะฮะตัว Mi นะฮะ มี Samsung แน่นอนฮะว่าต้องมีนะฮะมี Samsung ฮะต้องมีบังคับต้องมีอยู่แล้วนะฮะหรือว่าจะเป็น Motorola นี่ก็มีนะฮะ Huawei นะฮะมีแน่นอนฮะ Sony พูดไปแล้วช่วยไม่ได้ผ่านไปฮะ LG ฮะมีฮะนี่ฮะ ZTE นะฮะนี่ก็ดังมากนะในประเทศจีนดังมากๆนะบอกว่าดังพอๆกับพวกหัวเว่ยอะไรประมาณนี้แหละฮะ นะฮะ Oppo หรือ Oppo ของเรานี่แหละฮะ มีฮะ other brands นะก็คือแบรนด์อื่นๆฮะมีแบรนด์เนี่ย Newman Lenovo นะฮะ Sky อันนี้มือถือเกาหลีนะฮะ Coolpad นะฮะเทียนหยูนะฮะเหมยจูนะฮะ Sky อีกแล้วนะฮะ Sky นะฮะ Vivo ฮะโอ้ยมี MIUI ให้เล่นด้วยฮะ Lenovo นะฮะ AS920 ก็มีนะ Newman Oppo นะฮะ Oppo R1 นะฮะ Oppo N1 น่าจะดูไม่ผิดน่าจะเป็น N1 หรือเปล่าฮะ ดูไม่ออกฮะ มันรหัสนะฮะ Cherry Mobile โอ้โห Cherry Mobile ก็มีฮะเอากับเขาดิ นะฮะ ก็มียี่ห้อประหลาดๆเยอะนะ <laughs> ดูไม่หมด Neo นะฮะ THL อันนี้มีอยู่แล้วนะรู้กันอยู่แล้วนะฮะ Mogu นะฮะ iOcean นี่ก็ดังมากนะฮะดังมากเหมยจู Q Mobile Intex นะฮะ Coolpad Sky Sky Spice นะครับ แล้วก็พวกตระกูลซีรีส์ของ MTK ทั้งหลายเนี่ยฮะเพียบเลยฮะ ZTE Huawei นะฮะ ก็เนี่ยฮะก็ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ launcher แบบที่เราเล่นกันอยู่ตอนนี้นะฮะ launcher ตัวนี้ก็ไปกดคำว่า Mi Home นะฮะมันก็จะมีคำว่า Mi Launcher ขึ้นมาใน Play Store ให้เราใช้งานกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ ตัวนี้เนี่ยนอกจากกล้องที่มันดีมากๆนะกล้องหลังแล้วก็เรื่องของความลื่นไหลแล้วเนี่ยจริงๆก็ไม่ค่อยมีอะไรพูดนะตัวนี้จริงๆนะดุดไม่ตั้งใจจะเอามารีวิวอะไรที่มันเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้นหรอกฮะเพียงแต่ว่าแค่อยากให้ดูเฉยๆว่าเนี่ย Xiaomi ราคาไม่แพงมากก็มีนะถ้าใครอยากจะเล่นอะไรเงี้ยก็หาซื้อได้นะฮะไม่ยากนะฮะก็หาซื้อกันตัวนี้อาจหาง่ายหน่อยนะฮะก็สวยงามมากสวยงามชอบมากๆก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะที่ติดตามเรามาตลอดเลยนะฮะวันนี้ก็อันนี้ให้ดูเล่นๆนะฮะตัวนี้รีวิวแบบผ่านๆไม่ได้จริงจังมากมายนะเพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรให้พูดนะฮะแล้วก็ไม่มีอะไรให้ตำหนิด้วยนะฮะ ตัวของกล้องก็ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆนะแล้วก็งานประกอบก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะฮะ จริงๆแล้วจุดเด่นของมันเนี่ย พูดถึงเรื่องฮาร์ดแวร์น่าจะอยู่ที่ตัวของ touch screen มากกว่า touch screen ของเขานี่ต้องยอมรับนะฮะว่า ดีจริงๆ touch ดีจริงๆ ข้างหลังก็มีสกรีนลายมี่ฮะสวยงามนะฮะเป็นเงินนะฮะเป็นน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะฮะ สวยงามฝาหลังแบบขัดมันนะฮะยอดเยี่ยมมากๆกล้องเกลิ้ง งานประกอบดีอ่ะไม่มีห่วยฮะระดับ Xiaomi ไม่มีห่วยฮะ ก็ Xiaomi เนี่ยจะเป็นซิมใหญ่2อันเลยนะฮะ2อันเลยนะฮะแล้วก็สามารถใส่ Memory Card เพิ่มได้ด้วยนะฮะมีแฟลชด้วยแล้วก็วลีเด็ดก่อนที่เราจะจากไปวันนี้ฮะ Xiaomi บอกว่า Don't call me China Apple ฮะอย่ามาเรียกฉันว่า Apple เมืองจีนฮะ เพราะว่าณดุจก็มองว่าเขาก็คือตัวของเขาฮะคิดดูดิคนอื่นเนี่ยต้องไปใช้ nano SIM ตามเขาบ้าง micro SIM ตามเขาบ้างนี่ Xiaomi แม้ทั้ง Mi 3 นะ Mi 3 เนี่ย แกงใช้ซิมใหญ่อยู่เลยฮะโคตรอินดี้เลยครับมือถือยี่ห้อนี้อินดี้จริงสำหรับตัวนี้นะฮะรองรับ 3G ทุกเครือข่ายนะฮะหน้าจอเป็น HD นะฮะ MTK 6589T นะฮะ Power VR SGX 544 คือการ์ดจอของรุ่นนี้นะฮะ ROM 4 RAM 1 นะฮะเพิ่มการ์ดได้นะจ๊ะเหลือให้ใช้งานนะฮะเรื่องของที่เก็บข้อมูลฮะก็เหลือใช้งานนะฮะว่าง 1.85 นะฮะจากทั้งหมด 2.12 นะครับการ์ดความจำอันนี้ก็คือ Memory Card นะดุดนะฮะแล้วก็ตัวเนี้ยลงแอปได้แค่ 822 นะฮะนอกนั้นก็จะแบ่งไปใช้เป็นพวกลงเพลงลงอะไรหมดนะฮะขอบคุณท่านที่ติดตามมาฮะและนี่คือ Xiaomi นะฮะ Hongmi Red Rice นะฮะขอบคุณมากฮะที่ติดตามอันนี้ขำๆนะฮะไม่มีอะไรเลยนะฮะขอบคุณมากฮะ